ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวนะครับ ก็วันนี้รีวิวพัดลม 18 นิ้ว <laughs> ง่ายๆนะครับ คือมันยังไงอ่ะ บ้านผมมันมีแต่พัดลม 16 นิ้ว เดี๋ยวจะให้ดู ผมค่อนข้างเป็น fanboy ฮาตารินะ นี่คุณดูพูดแบบหรูอ่ะ คือปกติก็จะซื้อฮาตาริแหละครับ แต่ซื้อฮาตาริ 16 นิ้ว เพราะว่าฮาตาริ 16 นิ้วเนี่ยมันจะราคาประมาณ 600-700 ส่วน 18 นิ้วมันจะราคาประมาณพันขึ้นนะครับ ถ้าเป็นร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านผมมันจะราคาพันขึ้น เพราะฉะนั้นความคุ้มค่าคือซื้อฮาตาริ 16 นิ้ว 2 ตัว มันได้ 18 นิ้วแค่ตัวเดียว ผมก็เลยจะซื้อแค่ไอ้เจ้าฮาตาริ 16 นิ้วมาตลอดเลย คราวนี้มันมีช่วงหน้าร้อนเดือนเมษาเนี่ย ผมรู้สึกว่า 16 นิ้วมันก็ไม่เย็น เปิดเบอร์ 3 แล้วผมก็ว่ามันยังไม่แรงสะใจไม่ค่อยเย็น ผมเลยเฮ้ย ถ้าเราซื้อ 18 นิ้วอ่ะมันจะเย็นกว่าไหม ถึงมันจะได้แค่ตัวเดียวแต่ ถ้าเราใช้อ่ะ เราใช้แค่จุดเดียว เราอยากเย็นจุดนี้แบบจริงๆเลย ไม่ต้องมาเปิด 2 ตัวอัดเนี่ย มันจะเย็นแค่ไหน ทำให้ผมอยากรู้ไง มันก็เลยเป็นเหตุผลในการซื้อพัดลม 18 นิ้ว เพราะมันลดราคาด้วยนะครับ ตัวนี้ผมได้มาประมาณ 890 บาทเองนะ 18 นิ้วของ sharp นะ ไม่ใช่ฮาตาริ ลองเปลี่ยนยี่ห้อดู เดี๋ยวจะประกอบให้ดูว่าข้างในมันประมาณไหนยังไงนะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับ วิธีประกอบพัดลม 18 นิ้ว sharp นะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกันเลยนะครับ เดี๋ยวดูแพ็กเกจในกล่องกันนะครับ มานี้ จะมี ฐานพัดลมนะ ใหญ่มาก แล้วก็ตะแกรงหน้า กับใบพัด ตะแกรงหน้ากับใบพัดนะครับ ก็มี โอ้ตัวพัดลมอ่ะ โอ้ ติดหมดแล้ว ปลั๊กขากลมนะ เกลียดจังปลั๊กขากลม ก็ใส่ร้อยเข้าไปในฐานก่อนนะครับ แล้วก็กดฐานถ้าเข้าใจไม่ถูกก็กดฐานลงไปตรงๆนะ นี่นะครับ เราก็จะได้ฐานติดกับตัวพัดลมนะ ฐานใหญ่เหมือนกันนี่ใหญ่กว่าฮาตาริพอสมควรเลย ก็ตะแกรงมา ไอตัว เรียกอะไรตัวน็อตล็อกพัดลมอ่ะเกลียวมันจะคนละด้านนะครับ คือปกติเราขันเกลียวอ่ะจากซ้ายไปขวาเนี่ย มันจะเป็นเข้าใช่ไหมครับแต่ว่าน็อตพัดลมอ่ะ เนี่ยตัวจับใบพัดอ่ะ ขันซ้ายไปขวาคือคลายออกนะครับ เพราะว่ามันต้อง กลับด้านไปอีกด้านของพัดลมนะครับเพื่อให้เวลาพัดลมมันหมุนนะน็อตมันไม่คลายตัวนะ มันจะเป็นตรงนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวล็อกใบพัดมาเฉยๆเนี่ย นี่เป็นแกนล็อกใบพัดเฉยๆนะครับ เราก็จะประกอบตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อกตะแกรงด้านในนะครับ แล้วก็ตะแกรงด้านในเข้ากรอบ โอเค อย่างนี้นะครับ มองที่เดือยนะครับมันจะมีเดือยล็อกอยู่ ตัวไหนเดือยบนตัวไหนเดือยล่างมีไหม รูไม่เท่ากันอีกเหรอ เพราะรูไม่เท่ากันเลยนะ เนี่ยชารูไม่เท่ากันนะครับ แล้วเราก็ขัน ไอตัวล็อกตะแกรงเนี่ยก็จะเป็นเกลียวปกติเหมือนที่ผมบอกนะครับมันจะเป็นเกลียวปกติอยู่คือซ้ายไปขวาคือล็อก มันจะมีแค่เกลียวที่ล็อกใบพัดนะครับที่มันเป็น ขวาไปซ้ายแล้วล็อกนะมันจะไม่เหมือนกันนะครับ โอเคเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ใบพัดนะ เขาบอกว่าห้ามเอามือไปแหย่ใบพัดด้วยมีสติ๊กเกอร์บอกเลย นายอย่าเอามือไปแหย่ใบพัด ใครมันจะเอาไปแหย่นี่ ตรงใบพัดมันจะมีบากนะครับอย่างนี้นะก็บากมันลงร่องกับบากตัวนี้มันนะครับมันมีบากนะ โอเคลงร่องแล้วนะครับ เอาตัวล็อกที่ผมบอกเนี่ย จะหมุนจากซ้ายไปขวานะครับ ซ้ายไปขวา เอ้ยขวาไปซ้ายขอไปครับขวาไปซ้ายเป็นล็อกนะครับ สำหรับล็อกใบเกณฑ์กลางนะครับก็หมุนให้ตึงมือนะครับ พอแล้ว โอเค เสร็จแล้วก็จะมาที่ตะแกรงหน้านะครับ ใช้โฟมน้อยดีฮะรักโลกนี่ sharp นะครับ ใส่เข้าไป อย่างนี้ใครๆก็ประกอบได้ครับอารมณ์ง่ายๆเย็นๆประกอบได้ทุกคนแน่นอน เพราะมันไม่ยากอะไรเลย ตัวเก็บสายไฟ นี่อย่างนี้ แบบนี้ให้เก็บสายไฟ โอเคอ่ะ ก็70นะครับแล้วก็นี่เป็นตัวปรับสูงต่ำนะครับ กดตรงนี้ แล้วก็ปรับ ก็เหมือนมีสปริงนะ ผมเดาๆเดี๋ยวนะ รู้สึกว่าเหมือนมีสปริงเออใช่ เหมือนมีสปริงนะครับเหมือนมีโช้คสปริงนะ ของฮาตาริจะไม่มีโช้คนะครับอันนี้เหมือนมีสปริงอยู่ด้านในนะ ผมรู้สึกแบบ โอเคประมาณนี้นะครับ
คราวนี้เราจะมาทดลองกันนะครับ แน่นอนเราต้องมีทดลองช่องเรานะครับแต่ผมจะทดลองดูว่าลมมันต่างกันแค่ไหน
ทดลองยังไงดี
นี่ครับปืนยิงอุณหภูมิ ที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้ เราจะทดลองดูว่าไอ้พัดลม2ตัวเนี้ย พอมันเปิดแล้วเนี่ยมัน ทำอุณหภูมิได้ต่างกันแค่ไหน เมื่อเรายิงที่หน้าใบพัดก็คือตรงตะแกรงสีของมันแกนกลางนะครับ ของฮาตาริอ่ะ
ได้ประมาณ29นะครับฮาตาริ
ได้ประมาณ29นะ
แต่ของ sharp มันได้ 28.6 นะครับ ยิงตรงไหนก็28
ยิงตรงไหนก็เป็น 28.6 นะครับเพราะฉะนั้น เอางี้ดีกว่าเราประมาณคร่าวๆว่า sharp มันเย็นกว่าแน่นอน เย็นกว่าแค่ไหนประมาณ 0.6 นะครับ 0.6 องศา เนี่ยประมาณเนี้ย 28 29 นะครับ ประมาณ 0.6 องศานะครับนี่คือความเย็นที่ผมพยายามวัดแล้วแหละ แต่เรื่องแรงลมอ่ะความรู้สึกมันชัดเจนอยู่แล้วครับว่าตัวของ sharp อ่ะ มัน ลมแรงกว่าแน่นอนนะครับงั้นก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามถึงท้ายคลิปครับ สวัสดีครับ